สวัสดีค่ะ จอยนะคะ จากร้านกระเป๋า Coach by imshopping ค่ะลูกค้า วันนี้นะคะจอยจะมาแนะนำกระเป๋านะคะสำหรับของขวัญวันแม่ปีนี้นั่นเองนะคะ จอยเลือกมาวันนี้จะเป็นกระเป๋าลาย signature นะคะ สีคลาสสิกนั่นก็คือสีน้ำตาลคาราเมลนั่นเองนะคะ ซึ่งสีนี้เหมาะกับคุณแม่เนื่องจากว่าเป็นสีที่ใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่แก่จนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ดูเด็กจนเกินไปด้วยนะคะ วันนี้จะหยิบมาทั้งหมด 7 รุ่นค่ะ รุ่นแรกจะเป็นพัด 13 นิ้วนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่หายากมากๆนะคะ จะมีสายคล้องแขนแบบนี้แล้วก็จะมีสายยาวให้นะคะสำหรับ cross body ใส่ของได้กลางๆนะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็น tote 14 นิ้วค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ ข้อดีก็คือสะพายขึ้นไหล่ได้เลย แล้วก็มีซิปนะคะ ป้องกันการของหายด้วย ที่สำคัญใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะเหมาะกับคุณแม่ที่แบบชอบพกของเยอะๆนั่นเองนะคะ ส่วนใบเล็กที่เอามาวันนี้นะคะ ก็จะมีคล้องแขนค่ะไซส์ L 2 ซิปนะคะ ซึ่งเป็นไซส์ที่ขายดีที่สุดเนื่องจากใส่ของได้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นมือถือนะคะ เงินหรือว่าบัตรต่างๆ นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นไซส์ S 1 ซิปนะคะ เล็กลงมานิดนึงนะคะ ต่อไปก็เป็นกระเป๋าเงินใบยาวค่ะลูกค้า ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีสายคล้องแขน ป้องกันการเราลืมนะคะ ลืมกระเป๋าเงินไว้นั่นไว้นี่เราคล้องแขนไว้เลย ซึ่งสายคล้องเนี่ยก็สามารถถอดออกได้นะคะ ใส่บัตรได้ทั้งหมดถึง 12 ใบเลยค่ะ ใส่แบงค์ใส่เหรียญได้ด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นกระเป๋าเงินใบกลางนะคะ ซึ่งจะเป็นรุ่นกระดุมเล็กแบบนี้นะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นกระดุมใหญ่แบบนี้ค่ะ ลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ทางร้านมีบริการผูกโบให้ฟรีนะคะ แล้วก็เขียนโน้ตให้ฟรีด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดนะคะ เราอาจจะไม่ได้ไปเจอคุณแม่ที่บ้านเนาะ แต่ว่าเราให้ทางร้านนะคะ ส่งของขวัญดีๆ แบบนี้นะคะ ไปให้คุณแม่ได้เลยนะคะ รีบสั่งกันเข้ามานะคะ บางใบมีแค่ใบเดียวเท่านั้นนะคะ ใครสนใจใบไหนก็สามารถ add ไลน์มาสั่งได้เลย หรือว่าทักใน inbox ได้นะคะ แล้วก็จอยฝากดูรีวิวใน YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ